ก็กราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 11 กันแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยครับผม นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เย่ชวนสามารถทำให้เย่หลางล้มลงได้ด้วยหมัดเดียว เย่ชวน ไอ้หน้าด้าน เจ้าบังอาจลอบโจมตีเย่หลาง หลานรักของข้า ท่านผู้อาวุโสพูดอะไรของท่าน ท่านน่ะไร้สาระจริงๆเลย ท่านเป็นคนประกาศเริ่มการประลองเองไม่ใช่หรอ ใช่ ไม่มีการลอบโจมตีอะไรทั้งนั้น เพราะการประลองนั้นได้เริ่มไปแล้ว เจ้าเมืองเจียงพูดถูก แล้วทำไมเจ้าถึงได้ไปเข้าข้างเย่ชวนล่ะ นี่เป็นเพราะความประมาทของข้าเอง แต่ต่อจากนี้ข้าจะแสดงความแตกต่างระหว่างอัจฉริยะกับคนขี้แพ้ให้ดูเอง ตอนนี้เขาเปลี่ยนจากอาณาจักรฉีเป็นอาณาจักรจักรพรรดิฉีแล้ว น่ากลัวเกินไปแล้ว เย่หลางเพิ่งจะมีอายุแค่ 18 ปีเองนะ เขานี่แหละคืออัจฉริยะตัวจริง เย่ชวนกำลังจะแพ้แล้วล่ะ พี่มันมาแล้ว เย่ชวนไปตายซะ อ้า ข้าแพ้เป็นไปได้ยังไง เย่ชวนเขาซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขามาตลอดเลยสินะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 11 นะครับผม